ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา Review monster ตัวของจัสติกแสงครับ หรือว่าชื่อว่าอาเรลล่านะ เป็น monster สายสนับสนุนนะครับ แล้วก็ตัวของ leader skill เนี่ยจะเป็น leader เพิ่มอัตรา critical ให้กับ monster ใน arena นะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะนะครับนะ ก็เป็น lead ที่มีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> ต่อไปฮะเรามาดูในส่วนของ skill หนึ่ง skill สอง skill สามว่าตัวของอาเรลล่าเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ preview skill กันเลยนะครับ ขอหดตัวเองลงไปก่อนนะ หายตัวนะอุ๊บโอเค skill หนึ่งฮะจะเป็นการโจมตีศัตรูหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อลดเกจนะแต่ถ้าเกิดลดเกจไม่ติดเนี่ยก็ทำการเพิ่มเกจ สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับ monster ที่เกจโจมตีสูงสุดของเราแทนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนดู skill นะเนี่ยตีมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดเกจลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเกิดลดเกจลงไม่ติดเนี่ยก็จะทำการเพิ่มเกจโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับพรรคพวกที่มีเกจโจมตีสูงสุดนะ เนี่ยไหมเพิ่มตัวซ้ายนี่เห็นไหม นี่ดูดู เนี่ยเพิ่มตัวขวาครับน่าจะเกจสูงสุดประมาณนี้นะ ต่อไป skill ที่สองครับทำการปลดเอฟเฟกต์ลดพลังของพรรคพวกทุกตัวหนึ่งอันนะปลด buff แดงออกหนึ่งอันนะครับนะของพวกพรรคพวกทุกตัวเลย แล้วก็เพิ่มเกจโจมตีตัวละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้จะฟื้นฟูเลือดนะให้กับพรรคพวกที่เราปลด buff แดงออกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับนะก็ทำสามอย่างนะฮะก็ลบ buff แดงออกหนึ่งอันเพิ่มเกจยี่สิบ แต่ถ้าเกิดตัวไหนเนี่ยเราลบ buff แดงออกได้เนี่ยก็จะฮิวเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย นี่ประมาณนี้เพิ่มเกจอะ เอาไปต่อ combo ซี ซี ได้ครับนะผมว่านะ ลบ buff แดงนะเพิ่มเกจนะแล้วก็ถ้าเกิดตัวไหนที่ถูกล้าง buff แดงออกก็จะฮิวด้วย ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น Highlight นะเป็น skill สามนะครับจะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวสามครั้งนะเพื่อขัดขวางการฟื้นฟู เอช พี เป็นเวลาสอง turn นะครับนะหลักๆก็คือแปะห้ามฮิวแน่ๆนะครับนะโจมตีศัตรูทุกตัวสามครั้งนะครับนะแปะห้ามฮิวแน่ๆนะครับ อืมเห็นปะ แล้วก็ต่อไปนะครับหากความเสียหายรวมที่ศัตรูได้รับระหว่างการต่อสู้มากกว่า หรือเท่ากับที่พรรคพวกพวกเราได้รับเนี่ยก็คือสมมุติเราตีเขาอะมากกว่าที่เขาตีเรานะครับจะทำการแปะ debuff สองอย่างเพิ่มมาก็คือเกราะแตกกับบล็อกการลบ buff นะครับก็คือไอ้วงแหวนสีแดงๆอะนะแต่ถ้าเกิดในทางกลับกันนะเราถูกตีมากกว่าที่เราตีเขานะครับ buff แดงสองอันที่จะแปะก็คือเป็นการแปะตาประทับแล้วก็ใบนั่นเองนะฮะ นี่ครับ อาช่างฮะนี่นะครับ มันไม่เหมือนกันนะมันแปะไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เงื่อนไขนะครับนะ หลักๆผมว่าเขาน่าจะหยิบไปในทีมที่บุกๆอ่ะนะเราตีเขามากกว่าแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยแปะห้ามฮิวสามครั้งเอ้ยห้ามฮิวสอง turn นะแล้วก็แปะเกราะแตกนะแล้วก็แปะห้ามล้างนะส่วนใหญ่น่าจะแปะแบบนี้มากกว่านะครับ เอาล่ะต่อไปเราไปดูในเรื่องเรื่องของ rune กันบ้างนะครับเนี่ยหน้ากลับมาแล้วนะฮะเรื่องของ rune นะ rune ที่ใส่เนี่ยผมว่าเขาน่าจะใส่ อี เอ็กซ์ View นะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นคีย์แดมหรือว่าอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะหลักๆผมลองใส่ประมาณนี้ดูก่อนนะครับเป็น speed นะ เอช พี แล้วก็แม่นยำนะครับ จริงๆไม่ต้องใส่แม่นยำก็ได้ เพราะว่ามันเอาเวกมามันได้แม่นนะ เออผมไปใส่แม่นยำเพราะรูน ไอ ดี นี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ ก็เป็น speed เอช พี แม่นยำนะ หรือไม่ก็เป็น speed crit rate เอช พี อะไรก็ได้นะครับนะ ให้มันทำ damage หน่อย เพราะ skill สามมันตีหลายฮิตนะครับ flag ซ้ายก็ damage เพิ่มเติมตาม speed นะ flag ขวาก็เช่นเดียวกันนะ damage เพิ่มเติมตาม speed นะครับ ก็เลือดบวกหลังสักสองหมื่นนะ attack เยอะๆ ที่จริงน่าจะให้มี crit rate นะ แล้วก็มีแม่นสักแปดสิบห้าขึ้นไปประมาณนี้นะครับนะ status คร่าวๆนะครับ ต่อไปในส่วนของ replay ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ replay ตัวอย่างผมแชร์ไว้อยู่นะ เนี่ยน่าจะมีสี่ replay นะครับเนี่ย replay แรกนะ อยู่ฝั่งขวามือเพื่อนเห็นไหม มากับทีมบุกนะครับเนี่ยเห็นไหมทีมบุกบุกหน่อยนะ บุกบุกแบบ ซี ซี นะ บุก ซี ซี ลองดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ฝั่งขวามือนะ อันนี้เป็นลีก ยี่สิบ ดาวนะ มันก็เลยมอนมีมอนสี่ดาวสองดาวอะไรมาปนๆกันบ้างนะครับ ในระดับสองมิลนะถือว่าสูงมากเลยนะครับนะ เอามาเล่นในระดับที่สูงเลยนะครับ สองมิลนี่ไม่ธรรมดานะครับ ก็แบนทิ้งออกไปฮะ แบนกระเป๋าลมออกฮะ แต่ว่าฝั่งขวามือไม่มี lead นะครับนะ วูฟเขาออกก่อนฮะ แล้วก็เขาตีเราก่อนนะครับ buff ดาบฮะหมวยเตะฮะครับไม่ตายนะครับนะ เอาละฮะ ตัวของไฟรี่ไฟลบ buff หมู่ฮะ แปะ slow ฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เห็นไหม เราน่าจะตีเขาได้มากกว่านะครับ เนี่ยเพราะเลือดเลือดฝั่งฝั่งของศัตรูลดเยอะกว่าเนี่ย skill สามก็อาจจะเป็นการแปะ debuff ห้าม heal อะแปะอยู่แล้วนะ แล้วก็แปะเกราะแตกแล้วก็ห้ามล้าง ถ้าผมเดานะ ดูซิใช่หรือเปล่า เกราะแตกห้ามล้างฮะ ตูม โอ้ยไม่ใช่วะเป็นใบเลยฮะ ใบกับลูกไฟแสดงว่า damage ที่เขาตีเรามากกว่านะครับ damage ที่เขาตีเรามากกว่านะ ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็กวาด ลูกไฟกับใบไหมเขาเปะแปะลูกไฟกับใบนะครับนะ ตามเงื่อนไขที่เขาบอกนะ เพื่อนดูอีกสักรอบก็ได้ครับ เงื่อนไขของ skill เขานะ เนี่ยครับ หากความเสียหายรวมเนี่ยดูเมาส์เนี่ย รวมที่พรรคพวกได้รับมากกว่าศัตรูเนี่ยเห็นไหม เพื่อนเราโดน damage มากกว่าที่ศัตรูโดน damage แต่ละฮิตจะแปะตาประทับเป็นเวลาสอง turn แล้วก็ใบเป็นเวลาสอง turn แสดงว่าหมวยเมื่อกี้มันเตะแรง แล้วก็มอนเรามันเลือดเยอะมันก็เลยดูเหมือนเลือดลดน้อยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เลยเป็นแปะ debuff นี้แทนนะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆฮะ อันนี้เป็น replay ของฝั่งซ้ายมือเป็นตั้งรับฝั่งขวามือเป็นบุกซีซีนะครับ ดูซิว่า buff แดงที่ตัวของจัสติสแสงเนี่ยแปะมันจะเป็น buff อะไรนะครับ ดูการฝั่งขวามือฮะ วูฟเล่นก่อนนะ อันนี้แน่นอนนะ น่าจะได้ทำก่อนครับ โลโบมืดหมุนนะ โลบหมูฮะ ก็ฮอลัสแทรกฮะ อุ้ย แต่ว่าดูเหมือนจะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยฮะ skill สามของผมจะติดแสงฮะ แปะ debuff เป็น โอ้โห ยังเป็นใบอยู่นะครับ ห้ามฮิวอันแปะอยู่แล้วนะ แล้วก็แปะลูกไฟแปะใบนะ ก็ skill นี่เขา อี เอ็กซ์ นะครับ skill สองก็เลยจะทำการเพิ่มเกจโจมตีนะ ก็โลโบก็ยิงต่อเนื่องนะฮะ อืม โอ้โห โอ้โห ทุบฮะโหนี่ทุบไฟเลยเหรอว่าวัยรุ่นจังวะ จะชนะเลยครับ เสียวๆนะวันนี้เล่น อือหือ อือหือเรียบร้อยฮะ ต่อไปครับคนที่สามนะครับเป็นคน นี่ฮะอุ้ย ระดับดาวแดงนะ ก็มากับทีมสไตล์ซีซีเหมือนเดิมมาฝั่งซ้ายมือนะรอบนี้ ระดับดาวแดงนี่สูงมากนะเพื่อน เจอลุงแดงนะฮะ ห้าห้าห้าด้วยนะ ฝั่งขวามือเหมือนตั้งรับแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายนี่คือเอาจริงนะ น่าจะเข้าหนักอยู่นะพอสมควรนะ เล่นก่อนฮะ ขอรัดแทรกฮะ โอเค นี่ก็ skill สองลบ buff หมู่ฮะ แล้วก็จัดติ๊กฮะน่าจะแปะใบเพราะว่าเพื่อนเราโดนตีเยอะกว่าที่ตีเขานะครับ ใบลูกไฟเหมือนเดิม เนี่ยไหมใบกับลูกไฟใบสอง turn กับลูกไฟนะครับ ปวดนะแวว อืมแบบพี่ย้ำต่อฮะ skill สองเนี่ยครับ skill สองเห็นไหมถ้าเกิดเรา ล้าง buff แดงได้มันจะ heal นะครับ อ๋อไม่เขาตีธรรมดานี่หว่า เนี่ยเขา skill สองแล้วคุณดูเนี่ย skill สองครับล้าง buff แดงได้มันจะ heal นะเนี่ยโดดโตดูดูวูบซ้ายมือนะครับเนี่ยล้างปุ๊บแล้วก็ heal เก้าพันเนี่ยเห็นไหม ว่าตึงอยู่ โอ้ยโดนแช่ว่ะ เฮ้ยรอดไหมเนี่ย เอาว่ะ อือหือไพ่ไฟเพิ่งได้ skill แสดงว่าโดนใบมา stun อะไรมา เอ็กเฮ้ย skill สามฮะรอบนี้ skill สามผมจะแปะอะไรฮะ เขาน่าจะโดนตีมากกว่าที่เราอันนั้นนะฮะ มากกว่าที่เราถูกตีนะน่าจะเป็นตาช่างของเกาะแตกฮะ อ่าเห็นไหมรอบนี้เป็นเกาะแตกนะครับเกาะแตกก็ห้ามล้างนะ เราไปตีเขามากกว่าที่เรามากกว่าที่เขาตีเราแล้วฮะอืมประมาณนี้ ครับ ลุงแดงเอาต่อไปเป็น replay สุดท้ายนะครับเป็นตัวของ ระดับสองแดงนะฮะอยู่ฝั่งขวามือนะโอ้ยคราวนี้เล่นกับแฟรี่คิงมือนะฝั่งซ้ายมือเป็นทีมบุกแต่ว่าแบบบุกไม่สุดนะครับ ดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นลูกคนไทยฮะสองมิลนี่คือสูงนะ ไม่แย่นะครับเป็นตัวของลีกพิเศษ คนเล่นไม่ค่อยเยอะลีกยี่สิบ ยี่สิบดาวนะ เหมือนฝั่งซ้ายมือออกก่อนนะว่ามีฮะครับที่มันเร่งมาแต่อันนี้เขามีวิวเลยทำอะไรไม่ได้ครับตัวของ กิกินะครับเอาละเขาเข้า turn นะลบ buff หมูฮะแปะ slow ครับผม อ่านี่เขาน่าจะทำ damage เยอะกว่านะเพราะฝั่งเนี่ยฝั่งตัวมีจัสติกแสงทำ damage เยอะกว่าน่าจะแปะกอดแตกหมู่นะผมว่านี้ เมื่อดู skill สามตาช่างฮะ เห็นไหม ตรงตาช่างไหลมาทางนี้ฮะน่าจะแปะกอดแตกหมู่ฮะเห็นไหมกอดแตกหมู่ฮะแล้วก็ห้ามล้างนะครับ มันอยู่ที่เงื่อนไขฮะแล้วก็ยั่วต่อฮะ ยั่วสอง turn แล้วก็ยิงฮะ ยิงฮะ นี่ก็ล้างครับผมนะ ถ้าเกิดล้าง buff แดงได้มันจะ heal นะครับ skill สองเห็นไหม heal เจ็ดพันด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มเกรดอีกอันนี้ อี เอ็กซ์ อีกฮะเห็นไหมเขาใส่ อี เอ็กซ์ กันนะครับ ก็ตูมถือว่าดีนะตัวนี้เรียกได้ว่าดีเลยนะครับ เรียบร้อย หลักๆไปกับทีม ซี ซี นะเพื่อนนะผมมองว่าตัวของเจ้าติ๊กแสงนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนเจ้าติ๊กแสงผมว่าเก่งนะ อารมณ์เหมือนจินมืดอ่ะจินมืดแต่ว่ามันแปะ buff แดงได้และตามสถานการณ์ของมันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม บายจ้า
สวัสดีครับคนสวยนะเธอชื่ออะไร อยากรู้จักมานานให้เดินผ่านไปคงจะไม่รู้ จะเข้าไปทักเธอตอนนี้ คงไม่ดีคงไม่ดีใครจะมองว่าเราจะชู้เกินไปหรือเปล่า ก็เพียงแต่จ้องมองกันละลาย อยากได้เป็นเจ้าของต้องทำยังไง แต่